บริหาร
เดินทางมาถึงตอนที่
บริษัทธนกิจ
สิบสามแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ XYZ กับเรื่องราวความรักของคนสามเจเนอเรชันที่กำลังเดินทางมาถึงตอนที่มีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะทำเอาแฟนซีรีส์นั้นลุ้นกันตัวเกร็ง
แทนผม ประมูลครั้งเนี่ย มีการเล่นสกปรก เฮ้ย ท่าน คุณท่าน เฮ้ย
วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาผ่อนคลาย
นอนเหรอ
พาคุณนั้นไปบุกกองซีรีส์ XYZ ชมเบื้องหลังการทำงานกว่าจะเป็นฉากให้เราได้ชมกันนั้นมันมีความยากง่ายขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่าน คุณท่านเฮ้ยนอนเหรอ เราถึงบ้านกันดีกว่า โอเคโอเคอยู่ตรงนี้ก็ได้ นอนก่อนนะ
เขา
ไม่เจ็บแข็งแรงยี่สิบพวกคุณคิดที่จะ
มาฟังเรื่องย่อกันนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นทอนเหมือนจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ได้ จึงถามฉัตรถึงเรื่องของการกินถั่ว แล้วยิงคำถามถึงเรื่องเมื่อคืน แต่ทอนก็จำไม่ได้ วีรินแอบได้ยินก่อนที่ทอนจะสั่งงานให้วีรินไปทำอย่างอื่น และสั่งให้ฉัตรเตรียมอาหารเองกับมือ ก่อนที่ทอนจะขึ้นไปประชุม ฉัตรและไทยคุยกันถึงเรื่องเมื่อคืนที่ห้องอาหาร จนคนงานแม่บ้านเขาคุยกันไปทั่วถึงเรื่องนั้นนะคะ ทางด้านวัฒนาซึ่งเป็นลุงของทอนต้องการให้ทอนปรับรูปแบบการทำงานให้เป็นเหมือนในยุคพ่อ หลังทอนได้คุยกับวัฒนาแล้วเขาก็มีท่าทางที่เครียดอย่างเห็นได้ชัด จึงขอให้ทอนนั้นมาพักที่ห้องนะคะ แล้วก็บอกฉัตรว่าคนใกล้ชิดของเขาทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการลอบฆ่าเขา ทอนต้องการให้ฉัตรช่วยจัดการเรื่องอาหารของทุกคนในงานเท่านั้น
กูเคยสงสัย แต่ไม่นึกว่ามันจะขนาดเนี้ย
เพราะตัวการใหญ่ครั้งนี้คือบัตเลอร์เลิศ
คนในบ้านกำลังรวมหัวจะฆ่า บ้านของมึงอันตรายที่สุดแล้วนะเว้ย
ฉัตรก็รับคำสั่งจากทอนว่าเดี๋ยวจะจัดการทุกอย่างให้
พวกคุณคิดที่จะ
แต่เธอไม่เชื่อค่ะว่าทุกคนนั้นจะวางแผนฆ่าเขา
บริหาร บริษัทธนกิจ แทนผมเหรอประมูลครั้งเนี่ยมีการเล่นสกปรก
ที่เก็บรับท่านรัฐมนตรี
ได้โปรดออกไปจากงานเลี้ยง private ของคุณทรด้วยค่ะ
ออกไปบ้าเหรอมันเฮ้ย ให้พี่นั่นแหละบ้า ฉันทำทุกอย่างเพื่อแก
งั้นผมขอพี่ฉัตร พี่ให้ผมเถอะ
ติดตาม XYZ The Series ทุกวันจันทร์และวันอังคารที่ True ไอ ดี นะคะ ทางช่อง True Asian Mall ช่อง หนึ่งสองศูนย์ และ สองสามเก้า เวลา สองทุ่ม และสามารถดูออนไลน์ผ่านแพ็กเกจ True ไอ ดี Plus เวลา สามทุ่มครึ่งค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ